ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนกยูงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แม่นกยูงนะครับ ได้น่าจะกกแล้วนะครับ กกไข่นะครับ เนี่ยครับ ก็คือว่าผมดูแล้วว่าน่าจะประมาณเกิน7ฟองนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขากกหรือว่าเขาไข่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับ แต่ที่ผมผ่านๆมานะครับ มันแต่ละรุ่นมันเกิน7ฟองนะครับ แต่รอบนี้เดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าเขาจะไข่เพิ่มหรือว่ากกนะครับ แต่ตอนนี้ เขากกอยู่นะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ อากาศก็ร้อนๆนะครับ ดูจากตัวผู้นะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำบนหลังคานะครับ ในตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ร้อนถึงร้อนมากนะครับ แล้วก็มีพวกค่า PM 2.5 อีกนะครับ กำแพงเพชรนี่ติดอันดับเลยนะครับ นี่ก็น้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็พยายามที่จะทำให้บริเวณนี้มันเย็นๆนะครับ โดยการปลูกกล้วยนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้วยริมสระหมดเลยนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่านกยูงชุดเนี่ยเขาจะไข่กี่ฟองนะครับ แต่ตอนนี้เขากกนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตัวผู้เนี่ยก็ยืนแบบคุมเชิงเลยนะครับ ไม่ให้ใครเข้าไปใกล้เลยนะครับ ตอนนี้ก็7ฟองนะครับสำหรับไข่นะครับ นี่เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะดูดน้ำนะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ อย่างที่ผมอัปเดตไปให้ดูนะครับ เป็นระบบน้ำอัตโนมัติตั้งเวลานะครับ นี่ครับนกยูงอินเดียครับกกแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะไข่เพิ่มนะครับผมว่านะ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ FC นะครับ ถามมาเรื่องไข่นกยูงนะครับ หลายๆคนนะครับ ถามมาว่าจะแบ่งไข่ไหมนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่อยากแบ่งนะครับสำหรับไข่นกยูงนะครับ เพราะว่ามันไม่ชัวร์นะครับ คือปัญหามันเยอะด้วยนะครับ บางทีถ้าผมแบ่งออกไปเนี่ย เขาอาจจะไม่มีเชื้อนะครับ เป็นการเคลมไปอีกนะครับ แล้วก็แต่ละรุ่นมันไม่รู้มันจะไข่เมื่อไหร่นะครับ ก็เลยตัดปัญหานะครับ โดยการให้แม่ฟักดีกว่านะครับ ถ้าจะขายก็ขายเป็นลูกนกนะครับ ก็รอไปอีกประมาณ1เดือนนะครับ ก็คือว่านกยูงนะครับ นกยูงเป็ดบาบารี่นะครับ แล้วก็ห่านนะครับ ไก่ต๊อกพวกนี้เขาจะฟักประมาณ 30 วันนะครับ 30 31 29 ถึง 31 ประมาณนี้ครับ แล้วจากที่ผมเลี้ยงมานะครับ จากนกยูงชุดนี้ที่เคยฟักเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมให้แม่นกฟักเองนะครับ ผมเอาเข้าตู้4ฟองให้แม่นกฟัก4ฟองนะครับ ก็ เข้าตู้เนี่ย มันเสียนะครับเสีย หมดเลยนะครับ4ฟองแล้วก็ให้แม่นกฟัก4ฟองปรากฏว่า ออกหมดเลยนะครับทั้ง4ฟองนะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยแบ่งอย่างละ4นะครับรอบนี้ผมจะให้แม่นกฟักหมดเลยนะครับแม่นกยูงนะครับ มาดูกันว่าจะได้ลูกนกยูงกี่ตัวนะครับถ้าใครติดตามผมคลิป ก่อนนี้นะครับน่าจะประมาณ หลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับที่ผมให้แม่นกยูงฟักเองนะครับ เขาก็เลี้ยงลูกเองนะครับเลี้ยงลูกเองด้วยนะครับ ฟักเองเลี้ยงเองนะครับแต่ว่าเราจะเสียเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าแม่นกยูงก็จะเลี้ยงลูกแล้วเขาก็จะ ไม่ไข่นะครับ ก็ดูกันต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับนกยูงนะครับ ถ้าใครอยากได้ลูกนกยูงก็เดี๋ยวรอเขาออกมาก่อนนะครับรอลุ้นว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกไก่กันนะครับลูกไก่ออกเยอะแยะเลยครับ นี่ครับพามาดูลูกไก่นะครับอันนี้เป็นลูกไก่ลูกผสมนะครับ จาก แม่ไก่ลูกผสมเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกไก่ก็เป็นลูกผสมที่ผสม ตามมันออกมานะครับอันนี้คือเป็นรุ่นแบบผมไม่ได้ จริงจังอะไรมากมายนะครับเพราะว่า มันผสมมันเองนะครับยังไม่ได้แยกเป็นแบบ กิจจลักษณะ นะครับอันนี้ก็ปล่อยแบบปล่อยรวมนะครับแล้วเขาผสมมันเองแล้วก็ออกมาทยอยออกมาเรื่อยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือไม่ตามเขาไปนะครับ <laughs> ไอ้พวกออกใหม่ก็มีนะครับ เนี่ยครับอยู่ข้างในยังข้างในในรังเนี่ยเขาก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยน่าจะเป็น10ตัวแล้วครับเนี่ย2ตัวเนี่ยเขาช่วยกันนะครับช่วยกัน เลี้ยงนะครับดูครับดูนับดูแล้วมันนับยากมากนะครับเพราะว่า ลูกไก่ตัวเล็ก ออกมาเรื่อยเนี่ยครับเขาก็ฟักมั่งออกมั่งนะครับ ฟักมั่งเลี้ยงมั่งนะครับเปลี่ยนกันนะครับสำหรับแม่ไก่นะครับ ออกมาเรื่อยครับ นี่อีกตัวก็เริ่มเจาะอีกแล้ว เป็น10แล้วครับคอกนี้อันนี้ยังมีข้างนอกอีกนะครับที่ยังกกอยู่นะครับที่เราถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5โอ้โห น่าจะเป็น10เนี่ยคอกนี้ ก็ยังมีแม่ไก่ที่ยังกกอยู่นะครับ ในรังนะครับ ตัวผู้ก็วนเวียนอยู่นี่ครับ มันไม่โฟกัสนะครับโฟกัสตรง ตะข่ายนะครับแต่ข้างนอกก็ยังมีอยู่นะครับข้างนอกที่อยู่กับเป็ดกับห่านนะครับ แม่ไก่ยังฟักอยู่แต่ว่าต้องรอลุ้นดูมันจะออกมายังไงนะครับรอชุดนี้ครับรอดูชุดนี้อีกสักเดือนหนึ่งครับน่าจะ สีสวยงามนะครับ สีสวยงามหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับดูครับเป็น10นะครับโอ้โห ก็แม่เขาเลี้ยงนะครับ คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมปิดตู้ไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตู้ฟักแล้วนะครับ ตู้ฟักของผมมันขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ 528 ฟองนะครับ ทั้งหมดนะครับ อย่างถ้าเราเปิดตู้ฟักมันก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองนะครับ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมานะครับ ว่าให้เลี้ยงไก่พวกเหลียงซานอะไรพวกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมหามาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวหามาเลี้ยง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องซ่อมเล้านะครับ ใช้เงินทุนในการซ่อมเล้าอะไรอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ เผื่อว่าจะได้พ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ จากชุดนี้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกไก่ลูกผสมนะครับ ที่เราผสมขึ้นมานะครับ เนี่ยแม่ไก่ขึ้นไปกกอีกแล้วครับ น่าจะออกมาเพิ่มอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ คัดนะครับ คัดสายพันธุ์ดูนะครับ แล้วเพื่อ เอาพวกเนี้ยลูกๆชุดเนี้ยครับ มาตั้งต้นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันมีหลายคอกนะครับ เราต้องคัดแยกนะครับ คัดแยกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกผสม แล้วก็คัดลูกผสมมาผสมอีกนะครับ เกิดจาก พวกสายพันธุ์แท้นะครับ พวกไก่สายพันธุ์แท้ พวกออสตรอลอปพวกอะไรพวกนี้ครับ มันผสมกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูครับว่ามันจะออกมายังไงนะครับ มันมีหลายสีมากเลยครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตเด็กๆนะครับ ให้ดูอีกนะครับ เนี่ยครับ ข้างบนนะครับ ที่เขากกอยู่นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะออกอีกไหมนะครับ มีหลายฟองครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม